สวัสดีครับ Poco X3 Pro นะครับ Android 12 Beta 5 นะครับ เป็น ROM port มาจาก Google Pixel 5 นะครับ ออกตัวก่อนนะครับว่าเป็นแค่การพรีวิวเพราะว่ามันยังเป็น Beta version อยู่ เดี๋ยวรอให้เป็นเวอร์ชันเสถียรแล้วค่อยมาว่ากันเรื่องบั๊กตรงไหนใช้ไม่ได้อะไรยังไงแต่นี่คือมาลองดูลูกเล่นของ Android 12 ที่เราจะได้ใช้กันในอนาคต ภาพเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ มันจะมีลูกเล่นที่แบบ smooth ขึ้นมันจะมีความ bounce ดึงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ น่ารักดี อันนี้ผมชอบไปที่ about phone นะครับ device name ก็ตามที่แจ้งนะครับ เป็น ROM ที่ port มาจาก Google Pixel 5 build date คือวันที่ 12 สิงหาที่ผ่านมานะ Android 12 นี่นะครับ Easter egg เวลาหมุนมันก็จะมีความสั่นกึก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 ตามด้วย แล้วก็ถ้าเราไปปล่อยที่เลข 12 มันก็จะพอปนี่ขึ้นมา อะไรที่ใหม่ๆเหรอ Quick Setting นะครับ หน้าตาเปลี่ยนไปมาก แถบปรับความสว่างหน้าจอนะครับ อินเทอร์เน็ตที่เป็นเน็ต Wi-Fi กับเน็ตโทรศัพท์นะครับ มันจะมารวมกันอยู่ที่ชุดเดียวกันเลย คือเราแตะเข้าไปเนี่ย เราจะสวิตช์ได้ทั้ง Wi-Fi และเน็ตมือถือรวมกันอยู่ในนี้เลย ที่เพิ่มมาก็นาฬิกาปลุกก็สามารถจะมาทำตรงนี้ได้เลย Device Control Cat Control ยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร ตรงนี้เราสามารถบล็อกการอนุญาตการใช้ไมโครโฟนและกล้องได้นะครับ เป็นในส่วนของความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ตรงนี้พวกแอปเล่นเพลงต่างๆเนี่ยมันจะมี option ให้เราสามารถ pin ได้ อันนี้ก็มาตั้งแต่ Android 11 แล้วล่ะ เราจะ pin มันทิ้งไว้ถึงแม้ว่าเราจะปิดเนี่ย แต่ว่าอยากจะเล่นเราก็สามารถมาเปิดได้อย่างง่ายๆเลยพอครับจะโดนลิขสิทธิ์เราคุมการใช้งานต่างๆได้จาก Quick Setting นี่เลยนะครับ รวมถึงการปรับเสียงลากได้จากตรงนี้เลย แล้วตรงนี้เป็นการแตะเพื่อเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ถ้าเราปิดบลูทูธอยู่ เราแตะตรงนี้บลูทูธก็จะเปิดให้อัตโนมัติ พร้อมกับการค้นหาอุปกรณ์ให้เราภาพเคลื่อนไหวต่างๆนะครับทำออกมาได้ดี smooth น่าใช้ดี ลูกเล่นใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาใน Quick Setting ก็คือ Extra Dim เนี่ยนะครับ แล้วก็ Storage อย่าง Extra Dim เนี่ย ก็คือมันจะเป็นการลดแสงลงไปอีกนิดนึงจากค่าที่เราตั้งไว้ เห็นความต่างไหมครับ นิดเดียว ส่วน Storage นั่นก็คือ File Manager เนี่ยนะครับ ที่สามารถเข้าถึงได้ทาง Quick Setting นี้ด้วย ปัดซ้าย Google Feed เหมือนเดิมครับ ก็ได้อานิสงส์ของ 120 Hz ของ X3 Pro นะครับ ก็ดูดี widget นาฬิกาเนี่ยเหมือนจะเป็นกิมมิคของ Android 12 เลยนะครับ แตะค้าง widget นาฬิกานี่นะครับ แล้วก็จะมี widget ตัวนี้ที่เพิ่มมาใหม่นะครับ คือหลังจากที่เราไปกดเปิด Easter egg กันนะครับ แล้วก็จะมี widget อันนี้เพิ่มขึ้นมาคือ Paint Chip เข้าใจว่าประมาณว่ามันเป็นตาราง number ของสีใน setup ของเครื่องเรานะครับ ถ้าเราเปลี่ยนธีมเปลี่ยนสีอะไรพวกนี้ โค้ดสีพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนไป นะครับพอแตะ เราลาก มันเหมือนกับเป็นลูกเล่นเฉยๆ มันไม่ได้อะไรมีอะไรมาก ลากได้แตะเต็มจอ แล้วก็ถ้าเราแตะซ้ำอีกทีเนี่ย มันเหมือนกับว่าจะเป็นการแชร์ ธีมโทนสีของธีมเราให้เพื่อนได้ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาเปลี่ยนหน้าเนี่ย ภาพ มันจะ มีการค่อยๆซ้อน transition ผ่านกันที่แบบว่า ละมุนโคตร เห็นไหมฮะ คือแบบ ทำออกมาได้ ดีอะครับ smooth มาก wallpaper นะครับ ก็ตามนั้นคือ port มาจาก Pixel ก็ได้ Exclusive Wallpaper แล้วก็ลูกเล่นของมันตรงนี้ที่เพิ่มมาคือ เวลาเราเปลี่ยน wallpaper เนี่ย พวกธีมสีพวกนี้ มันจะเปลี่ยนตามไปด้วย นะครับ แต่เราก็สามารถมา เลือกเปลี่ยนเองได้เองอย่างอิสระอีกที เราสามารถเปลี่ยนโทน ของมันได้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนกับอันเก่าก่อนที่ผมใช้เป็นหลัก แล้วก็สิ่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามา เรามาเปิด Dark Theme ในนี้ได้นะครับ สิ่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามาคือธีมไอคอนคือ ถ้าเปิดเนี่ย เขาจะปรับไอคอนที่เป็นเฉพาะของ Google นะครับ ให้เป็นโทนสีเข้ากับธีมเนี่ยถ้าผมปิดไป ไอคอนก็จะเป็น ลักษณะสีของปกติ ผมเปิดเป็นธีมไอคอนมันก็จะ match กัน กับสีของธีม แต่ก็อย่างที่บอกว่า เป็นเฉพาะ กับ แอปของ Google เท่านั้น อะไรที่ไม่ใช่ Google มันก็ จะไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ อย่างที่บอกว่าไม่ได้หวังว่ามันจะเป็น ROM ที่สามารถใช้เอามาใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ไม่ผ่าน Certify นะครับ แต่ว่าผมลองดูแล้ว แอปธนาคารใช้ได้หมด แอปธนาคารที่ใช้ไม่ได้คือเขาจะตรวจจับ root นะครับ ซึ่งถ้าไม่ root ก็ใช้แอปธนาคารได้ปกติ ก็จะมีอยู่แอปเดียวที่ใช้ไม่ได้คือกระเป๋าตังทุยนะครับ อันนั้นคือ เหมือนกับว่าอันนี้ผมเดานะเขาไปตรวจจับ Safety Net มันก็เลยใช้ไม่ได้เพราะว่าถ้าอุปกรณ์มันไม่ Certify Google เนี่ย Safety Net มันก็จะไม่ผ่าน พอ Safety Net ไม่ผ่านเนี่ย แอปไหนที่เขา detect เรื่องนี้ เรื่อง Safety Net เนี่ยก็จะดีดออก แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะ detect เรื่องการ root ถ้าไม่ root ก็ไม่มีปัญหา กล้องตัวนี้ไม่มีมาให้นะครับ เราก็ต้องไปหาโหลด Gcam มา ลงเอง ก็คือส่วนตัวเลยเนี่ยสำหรับผมเนี่ย Gcam เนี่ยมันเฟี้ยวแค่การถ่ายภาพนิ่งอย่างเดียวที่ได้รายละเอียดคมๆชัดๆนะครับ นอกนั้นมันง่อยนะครับ งานวิดีโอเมื่อเทียบกับกล้องเดิมเนี่ย มันง่อยเลย ก็ใช้ได้ครับ ถ้าไม่ซีเรียส แต่อย่างที่บอกครับว่าอันนี้มันยังไม่ใช่เวอร์ชันสำหรับการใช้งานชีวิตประจำวันอยู่แล้ว Netflix L1 ยังอยู่ครับ L1 ไม่หลุด เครื่องรองรับ HDR10 HDR10 Plus ก็ดูได้เต็มความละเอียด Fast Charge 33 วัตต์ ขึ้นปกตินะครับ เสียบกับ wall charge และสายชาร์จที่แถมมาในกล่อง ไม่มีปัญหาเรื่องชาร์จ Google Assistant ใช้งานได้ปกตินะครับ Hey Google ประยุทธ์จันทร์ แบตเตอรี่ ที่ลองใช้มา 1 วันเต็มๆเลยนะครับ อยู่กับมันทั้งวัน กลางๆนะครับ ธรรมดาคือ ไม่ได้ว้าว แล้วก็ไม่ได้แย่ โอเค รับได้ อันนี้มันเป็นฟีเจอร์ที่ติดมากับPixel 5 นะครับ ที่เขาไป port มาคือ Smooth Display เนี่ย คือถ้าเราปิดเนี่ย มันก็จะเหมือนกับเป็นการประหยัดแบต คือเครื่องเนี่ยจะแสดงผล refresh rate จะอยู่ที่ 60 แต่ถ้าเราเปิดก็คือ มันก็จะเป็น high refresh rate ตามสเปคเครื่อง ส่วน increase touch sensitivity เนี่ย เปิดเพื่อเพิ่มความไวในการสัมผัสหน้าจอนะครับ ผมลองดูแล้วมันไม่ต่าง สแกนนิ้วไม่มีนะครับ เพราะว่า Pixel 5 มันเป็นการสแกนนิ้วหน้าจอ แต่ว่าX3 Pro เนี่ยมันสแกนข้างเครื่องQuick Tap นี่เป็นลูกเล่นการแตะ ที่หลังเครื่องนะครับ แตะที่หลังเครื่องเพื่อจับภาพหน้าจอ เปิด Assistant หยุดเพลงเล่นเพลง เปิดแอป เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตรงนี้มันไม่รองรับอยู่แล้ว หนึ่งในลูกเล่นใหม่นะครับ อยู่ใน Security ชื่อว่า App Pinning นะครับ ก็คือเมื่อเราเปิดไปแล้วเนี่ย เวลาเราเปิด Recent App เนี่ยครับ แตะ ค้างตรงนี้นี่คือ pin ที่เราเปิดเพิ่มขึ้นมา นั่นคือถ้าเปิดปุ๊บ โอเค มันจะล็อกครับ มันจะไม่ไปไหน จนกว่าคุณจะยกมันกลับอีกที อย่างถ้ามันเป็นปุ่มก็กดปุ่มเปิดแอปพื้นหลังอีกทีนะครับ มันก็จะ unlock ให้โดยอัตโนมัติ ก็ถึงจะปิดได้ อันนี้แอป pinning พวก recent app ก็ตามเดิมครับ อันนี้ก็ยังอยู่คือ select เพื่อ copy ตัวหนังสือได้นะครับ เลื่อนเลื่อนครับ เลื่อนปื๊ด บลูทูธเนี่ยเวอร์ชันก่อนๆเนี่ยเหมือนจะได้ยินมาว่ามันบั๊กใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ใน Beta 5 เนี่ยผมลองดูแล้วบลูทูธใช้งานได้ปกติครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกวิธีลงนะครับ เผื่อใครอยากไปลองแต่ออกตัวก่อนเลยนะว่า มันสำหรับคนสายซนที่อยากรู้อยากเห็นนะครับ เพราะว่ามันยังไม่สมบูรณ์ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามาดูกัน ฝากด้วยครับถ้าชอบไลค์แชร์คอมเมนต์เต็มที่เลยครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ